Lottobanban สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะทุกคน วันศุกร์หรรษานะทุกคนนะ วันนี้ที่รอคอยค่ะ วันเสาร์ที่ของเรามาแล้วทุกคน รอคอยคืออะไรก็คือสามตัวเราเคยเข้าไงเสาร์อาทิตย์นะ สวัสดีนะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้ใครเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะทุกคนจ๋าวันนี้เป็นไงกันบ้าง วันนี้เป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห แฝดนรกของเรานะทุกคนหกเก้านะ เรามีทั้งหกหนึ่งหกห้าเลยมันมาเก้าหนึ่งเก้าห้าโอ้โห ปาดหน้าเราไปแบบฟีบเลยนะทุกคนนะ แต่ว่าถ้าใครกลับหัวลงก็จะได้อยู่นะเก้าหนึ่งเก้าห้านะคะ เสียดายอะทุกคน วันนี้มีคนกลับหัวไหมเอาถามจริง ปฏิทินของเราคือแบบ เด่นเข้านะทุกคน แต่หนูฟันหกในวันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะ ใครเข้ามาแล้วเนาะ ลอตโต้ จี เอส สองพันสิบแปด ปักไลน์ให้ก่อนละกันนะคะ ใครเข้ามาแล้ว โอเค ลอตโต้ จี เอส สองพันสิบแปด โอเค สำหรับคนที่สนใจปฏิทินแล้วเพิ่งทักมาเมื่อตะกี้นี้ เดี๋ยวหนูจะไปตอบนะคะ วันนี้ไม่ได้ครับ ก็สู้ๆนะพี่แจ็คนะ วันนี้คือปฏิทิน กลับหัวจริงๆทุกคนเรามีหมดทุกคนหกหนึ่งหกห้ามันมาเก้าหนึ่งเก้าห้าโอ้ พี่บังออนสวัสดีค่ะ ถูกเก้าห้าโอเค พี่มงคลนะ สวัสดีนะ พี่บังออนด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยจ้าวันนี้ ทุกคนวันศุกร์หรรษาวันศุกร์แห่งชาตินะรถน่าจะติดใช่ไหมทุกคนก็จะได้หยุดพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ คุณพี่พิทยาสวัสดีคุณพี่ <coughs> ใช่ปะหนูอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็สวัสดีนะคะพี่สุทธิพงษ์ได้เก้าห้าอยู่ครับนะทุกคนคือมีในตำแหน่งที่หนูเก็งไว้ให้เลยมีมีสามตำแหน่งนี้ทุกคนแต่มันมาเก้าหนึ่งอ่ะแล้วมีหกหนึ่งเนี่ย เสียใจว่ะ ฟันผิดตัวชีวิตเปลี่ยนเลยทุกคน สวัสดีค่ะพี่ณรงค์นะคะเล่นรอบปกติครับวีรูดศูนย์หนึ่งไม่มาตามนัดเลยใช่ไหมศูนย์หนึ่งวิ่งบน หมายถึงว่าอะไรนะแป๊บนึงนะเล่นรอบปกติและวีโอศูนย์หนึ่งไม่มาเลยใช่ศูนย์หนึ่งดับนะทุกคนนะมาพิเศษแล้วจบเลยค่ะทุกคนนะ วันนี้ไม่ได้ตามพี่ประสงค์โอเคไม่เป็นไรพักบ้างอะไรบ้างก็ได้ใช่ไหมทุกคนเออนะเราได้เก้าหนึ่งเน้นๆไปหนึ่งตัวสำหรับพิเศษในสูตรของ YouTube นะคะแต่ว่าปฏิทินของเราทุกคนก็ไม่ได้ขี้เหร่นะสายรูดก็มาสองที่แล้วทุกคนสายวิ่งก็มาที่หนึ่งนะทุกคนหนูฟันวันนี้ให้เด่นหกเก้าไปแล้วฟันหกมันดันมาหลักเก้าแทนนะทุกคนเสียใจอะ เสียใจจะทำไงได้มันก็เต็มที่แล้วทุกคนนะคะ พี่สุภาพรสวัสดีนะพี่ณัชพรด้วยนะคะได้หนึ่งเก้าพิเศษโอเคทุกคนนะก็พอไปวัดไปวาวันนี้นะคะ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันที่ปฏิทินแล้วกันเนาะสำหรับปฏิทินเมื่อวานนี้ เดี๋ยวนะจะถามว่าปฏิทินมันเข้าไหมเมื่อวานเนี้ย ปฏิทินเข้าไหมทุกคนเข้าไอปฏิทินเข้านะไอสามรัฐอะทุกคนสามรัฐก็เข้าเมื่อวานนี้ อันนี้นะเป็นตำแหน่งสามรัฐเมื่อวานนี้นะลองดูวันที่สองนะอันนี้สามรัฐก็เข้านะเจ็ดหนึ่งทุกคน ไปดูวันที่สองนะสามรัฐเข้าตำแหน่งเจ็ดหนึ่งไหมแล้วดูตำแหน่งเมื่อวานนี้สามรัฐเข้าตำแหน่งสองศูนย์ไหมนะทุกคนเข้านะคะ คือตำแหน่งให้ดูตำแหน่งอย่างนี้เลยนะวันนี้ลองตำแหน่งนี้ดูทุกคน เก้าหก ไม่ใช่ เก้าห้า หกห้านะทุกคนนะให้ดูตำแหน่งนี้เนาะให้ให้แบบ แบบยังไงอ่ะเขาเรียกว่ากันไว้หน่อยกันไว้หน่อยแล้วกันสำหรับสามรัฐนะเนี่ยตำแหน่งนี้มันค่อนข้างสวยทุกคนสำหรับสามรัฐเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้สามรัฐเข้าสองศูนย์นะถ้าจำไม่ผิดนะคะสองศูนย์เห็นไหมทุกคนมันปรับใช้ได้กับสำหรับหุ้นเย็นด้วยนะคะวันที่ยี่สิบสองเข้าหนึ่งเจ็ดวันที่ยี่สิบสามเข้าสองศูนย์นะคะวันที่ยี่สิบสี่ก็ลองดู หกห้าเก้าห้าลองดูนะสามรัฐสามรัฐนะ พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ชอบแตกสามตัวพรุ่งนี้ขอเด็ดๆสามตัวครับนะพี่แจ็คนะก็ภาวนาทุกคนเพราะว่ามันเคยแตกสามตัวเสาร์อาทิตย์บ่อยนะคะแต่ว่าลองดูลองดูนะคะมันเคยแตกเสาร์อาทิตย์จริงๆเนาะพี่รัชพรนะคะพี่รัชนีสวัสดีนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะสนใจไปทินทักไลน์มาได้เลยฮะลอตโต้จีเอ็มสองพันสิบแปดนะ แล้วก็ใต้คลิปนี้นะคะก็จะมีลิงก์ให้ไปติดตามช่องหวยไทยนะคะ ชื่อ ช่องหวยไทยแล้วต้นบ้านสาขาสองกดเลยจ้าตรงนี้กดไปปุ๊บก็จะเด้งไปตรงนั้นแล้วก็ไปกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สั่งซื้อไปที่แอดไลน์นี้เลยก็กดไปได้นะคะ พี่วรรณาพี่วรรณภาสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโอเค มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดู สถิติใน YouTube กันละกันเนาะหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งนะมาพิเศษปิดบ้านนอนแล้วไม่มาต่อเลยทุกคนนะเราได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเน้นๆไปหนึ่งชุดนะคะนี่นะคะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าในชุดเน้นของเราศูนย์เก้าแปดตรงนี้ไปออกนี้เคเช้าบอกว่าแล้วทุกคนถ้ามันไปหุ้นเน้นๆขนาดนี้มัน มันจะมาให้เราไหมอะ สำหรับฮานอยนะเออเจ็ดสิบคนสวัสดีค่ะฝากกดไลค์ให้หนูด้วยนะ พี่กิติยาสวัสดีค่ะ <coughs> วันนี้ไม่มีดวงเล่นแต่หกหนึ่งแต่น้องชายทุกคนนะขออภัยจริงๆวันนี้ฟันผิดตัวนะฟันหกไปนะสำหรับปฏิทินนะคะ อ้าวลืมลืมทุกคนนะ ไปที่ของเรานะเก้าหนึ่งได้ไปหนึ่งตัวทุกคนเก้าห้าตรงนี้นะสำหรับสายรูดนะคะหกเก้ามาสองที่ทุกคนนะโอเคนี่นะคะก็พอไปวัดไปว่าทุกคนเพราะเจาะเพราะเจาะนี่ก็คือมีหกหนึ่งกับหกห้าทุกคนมันมาเก้าหนึ่งเก้าห้านะขออภัยจริงๆแต่ถามว่าอยู่ในตำแหน่งที่เก่งไว้ให้ไหมก็อยู่ในตำแหน่งสามตำแหน่งนี้ทุกคน นะตำแหน่งสามตำแหน่งนี้นะคะ ไปลุยกันต่อสำหรับวันนี้นะคะ หกเจ็ดแปดเก้าห้าโอ้ยเนาะไม่มาเลยทุกคนเจ็ดแปดไม่มีนะคะเรามีแปดเก้าตรงนี้แล้วก็มีหกแปดมันดันมาแยกนะทุกคน ไม่สวยไม่สวยค่ะนะคะแปดห้าห้าห้าเจ็ดอ่าแปดห้าห้าห้าเจ็ดอืม ไม่มีนะคะ ก็เราได้ตัวเน้นมาหนึ่งตัวก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งดีใจด้วยนะคะทุกคนนะมาตั้งแต่พิเศษกันไปเลยนะคะ แล้วก็ได้วิ่งบนตรงนี้นะคะอีกหนึ่งตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะเพราะว่าหนูฟันหนึ่งไปนะคะ สวยงามสวยงามถือว่าโอเคทุกคนนะได้ตัวเน้นถือว่าโอเคค่ะตัวเน้นห้าชุดนะคะ คุณแม่พารวยสวัสดีนะคะพี่พวงชมพูสวัสดีนะพี่กิติยาวันนี้เราลุยกันต่อนะเก้าสิบคนสวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างวันศุกร์ของเรานะเลิกงานมาแล้วเนาะเหนื่อยกันไหมทุกคนยังไงก็สู้ๆนะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องสู้กันต่อไปทุกคนเนาะ <laughs> ไม่ว่าอยู่ใน ฐานะใดในสังคมเราก็ต้องสู้กันต่อไปทุกคนนะมาค่ะสำหรับวันที่ยี่สิบห้ากันยานะคะ เห็นกันไหมอะทุกคน วันที่ยี่สิบห้ากันยา เอาไงต่อดีทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับสามรัฐอะพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันสามรัฐทุกคนนะสามรัฐนะคะอย่าลืมไปตามตำแหน่งนี้ดูนะหนูเชียร์ตำแหน่งนี้นะ หนูเชียร์ตำแหน่งนี้เออพอเชียร์ตำแหน่งนี้มาตำแหน่งอื่นเนาะ <laughs> หนูเชียร์ตำแหน่งนี้แล้วกันเพราะมันเคยเข้าเจ็ดหนึ่งสองศูนย์แล้วก็มาตำแหน่งนี้นะคะมาตำแหน่งหกห้าตรงนี้นะสำหรับสามรัฐหนูเชียร์หกห้าเก้าห้านะคะสามรัฐในวันที่ยี่สิบสี่นะลองดูเนาะลองดูหนูก็เป็นแนวทางให้ละกันนะหรือว่าใครชอบวิ่งบนก็วิ่งบนหกเก้ากันไปอะไรประมาณนั้นเนาะทุกคนนะคะ วันนี้พี่ได้สามตัวหุ้นไต้หวันค่ะสามตัวศูนย์เก้าหนึ่งได้แล้วหยุดเลยโอเคมาอีกเหรอ จริงเหรอไต้หวันก็ศูนย์เก้าหนึ่งเหรอจริงเหรอโอ้ ลงหุ้นเนาะเดี๋ยวหนูขอเขียนไว้ก่อนนะเราจะได้ทำการบ้านไว้นะลงหุ้นนะคะ แล้วก็พี่สิทธิพงศ์ส่วนใหญ่ผมชอบเล่นวิ่งมากมีโอกาสสูงถูกเยอะกว่าอันนี้ถามว่าจริงไหมก็ต้องบอกว่าจริงนะคะถ้ามันมาทางเรานี่ถ้าตัววิ่งเข้านี่คือยังไงก็ได้อะทุกคนหวานๆนะพี่สิทธิพงศ์นะคะ เห็นด้วยเห็นด้วยค่ะพี่พีรพรสวัสดีค่ะวันนี้ลองเชิงเบาๆลองเชิงเบาๆใช่ไหมโอเคนะคะ พี่ฮันเดตมาแล้วนะพี่ฮันเดตบอกว่ากดไลค์ให้ครับยังทำงานอยู่ตอบลูกค้าอยู่นะคะมาหนึ่งนอยโอเคนะคะขอบคุณค่ะพี่เจพีนะคะ พี่พรพี่มนปังจริงๆค่ะ จากเจบีคืออะไร บีอะไร <laughs> ใครคือเจบีอ่ะ <laughs> สวัสดีนะสวัสดีทั้งร้อยสิบคนนะฝากกดไลค์ให้หนูหน่อยได้ไหมทุกคนจ๋านะคะ พี่พรพี่มนปังจริงๆจากเจบีใครอืมหนูไม่ได้ชื่อบีนะ อืม เออพี่เข้ามาผิดช่องหรือเปล่าวะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มาทุกคนวันที่ยี่สิบห้านะคะ ผมชอบรูดที่ได้เงิน <laughs> ใช่ อะไรก็ได้ที่ได้มาซึ่งรายได้เราชอบหมดใช่ไหมพี่แจ็คนะเออนะคะ มาลุยกันต่อค่ะวันนี้หนูได้ตัวเริ่มนะพี่สาครสวัสดีนะคะ ได้ตัวเริ่มก็คือหลักหนึ่งทุกคนนะคะ อ่ะมาเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ เวลาเสาร์อาทิตย์อะเสาร์อาทิตย์อะมันชอบมาหลักนี้ตลอดเลยเหรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ขอดู เลขเก่าๆก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอดูเลขเก่าๆ พี่ เจ พี ค่ะ แอด ชื่อพี่บี พี่ เจ พี เจ ชื่ออืม อืมอ๋อ พี่ เจ พี เขาชื่อพี่บีเหรอ โอเค โอเค พี่ เจ พี ชื่อพี่บี อ๋อ คือรู้จักกันใช่ไหมโอเค สวัสดีนะคะ พี่อูสวัสดีด้วยนะคะ โอเคค่ะ นะ หนูน่าจะเข้าใจถูกนะใช่ปะ เอ้ย ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บ คือทุกเสาร์อาทิตย์อะมันชอบได้ตัวเริ่มตัวนี้ใช่ไหม เสาร์อาทิตย์ที่แล้ววันที่เท่าไหร่อ่ะ พี่ๆบอกหนูหน่อยได้ไหมเสาร์อาทิตย์ที่แล้ววันที่เท่าไหร่อ่ะแป๊บหนึ่งนะ เสาร์อาทิตย์ที่แล้วมันเป็นวันที่เท่าไหร่คะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นวันที่เท่าไหร่บอกหนูหน่อยแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ พี่ชนสวัสดีค่ะ เข้าปุ๊บกดปั๊บเลย ขอบคุณมาก เก่งจริงๆแอดเราสวัสดีนะคะ พี่ชนจ๋าพี่ชนได้ไหมคือปฏิทินอ่ะ มันมีหกหนึ่งหกห้าพี่ชนแต่มันออกเก้าหนึ่งเก้าห้าไง ได้ตัวรูดค่ะพี่เพนพักสวัสดีค่ะตอนต้องบอกว่าปฏิทินสายรูดนี่คือปังมากนะ ได้ตัวรูดจ้าโอเค พี่พรสวัสดีขอบพระคุณมากเลยนะ ที่มาอุดหนุนปฏิทินน้องนะคะ วันที่สิบแปดสิบเก้าโอเค เอ้ย จริงด้วยเว้ยทุกคน โอเค เดี๋ยวหนูจะได้เทียบเทียบเลขไงสิบแปดสิบเก้าใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะสิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้า โอเค โอเค เออเวลาเวลาวันเสาร์อะมันชอบได้เลขหนึ่งตลอดเลยอะพี่พี่ จะให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ดูนี่ ได้ได้ตัวได้ตัวได้ตัวนี้เลยทุกคนได้ได้ตัวนี้เลยนี่วันเสาร์ที่สิบแปดก็จะประมาณนี้เลยทุกคน แล้วมันออกเก้าศูนย์หนึ่งว่ะ ในตำแหน่งนี้ ในตำแหน่งล่างอ่ะเราลองจับแบบนี้ดูแล้วกันเนาะอ่ะลองดู เอ้ย มันจำได้มันหรือเราจะลองเอาบนดีวะพี่พี่ เอ้ยนะเดี๋ยวมันมาลองดูได้ตัวเดิมเลยฮะหนึ่งศูนย์เก้านะคะ หรือว่าจะเป็นพรหมลิขิต <laughs> ว่าไปนั่นนะคะเจ็ดหกห้านะคะ หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดหกห้านะคะ พี่ภัทรวดี สวัสดีค่ะ วิ่งได้ค่าขนมค่ะ โอเคค่ะ พี่นัตตี้นะ วิ่งได้ค่าขนมนะหนึ่งศูนย์นะคะ ได้เลยแหละนะคะ พี่นัตตี้ได้รูดเก้าทั้งนอยเฉพาะกิจเลยครับเก้าเจ็ดโอ้เก่งมากเลยค่ะเสาร์อาทิตย์มาสามตัวบ่อยเดือนนี้โอเคลุ้นกันต่อเลยเสาร์อาทิตย์เรานะคะพี่เดชบอกสิบแปด สิบเก้า สิบแปด สิบเก้าโอเคทุกคน พี่ภัทรวดีนะได้ตัววิ่งจ้าหนึ่งศูนย์ใช่ไหม เออเวลามันเวลาวันเสาร์มันชอบได้เลขหนึ่งตลอดเลยทุกคนนะคะ อ่ามาลุยลุยกันต่อลุยกันต่อหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งเก้าอ่ะเอาปฏิทินออกไปก่อนนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งห้านะตัวเจาะนะคะ แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดห้านะคะ หกศูนย์ ใครมีปฏิทินนะคะเดี๋ยวไปตามต่อนะสามรัฐนะคิดว่าน่าจะมาให้เราปิดท้ายวันศุกร์สวยๆนะวันนี้นะคะก็ภาวนาแหละให้มันมาทางเราเนาะลองดูกันละลองดูแล้วกันตำแหน่งที่มันเคยเข้าคือหกห้านะทุกคนก็กันไว้เป็นเก้าห้านะสำหรับสามรัฐสองหางก็ไม่น่าจะเจ็บ ไม่น่าเจ็บอะไรมากมายนะทุกคนสำหรับ เอ่อสามรัฐหุ้นเย็นของเรานะพี่ชนเสาร์อาทิตย์สิบแปด สิบเก้าค่ะแอดโอเคค่ะนะพี่พอพี่ป้อมสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณน้องคิดว่ามาไม่ทันนะคะพี่ธัญรัตน์ทันทันนะทันแน่นอนนะคะ โอเคตัวกันนะตัวกันหนูจะกันเป็น กันยากอะเวลามีหกเก้าทีไรนะคะหนูจะกันเป็นศูนย์เก้านะคะ ห้าเก้านะ แล้วก็ อืม กันยากอะทุกคน แล้วหนูก็จะกันเป็นเจ็ดหกละกันเนาะอ่ะ กันเจ็ดหกละกันนะคะ โอเคโอ้พรุ่งนี้ไม่มีชนเลยทุกคนพรุ่งนี้ไม่มีชนแต่ว่าขอให้มันเข้าโอ้ ทุกคนมีชนในตำแหน่งสามตัวตัดอยู่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะมีชนอยู่ในตำแหน่งสามตัวตัดหนึ่งตัวเท่านั้นลองดูนะสายไปทินนะคะ แต่ว่าก็ลองดูทุกคนนะมันอาจจะมาทั้งสองที่ก็ได้ทั้งไปทินทั้ง YouTube ก็ได้พรุ่งนี้เนาะก็ภาวนากันละกันขอให้วันเสาร์เป็นวันของเรานะคะ โอเค มาค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้พอมีเลขเบิ้ลไหมแอด ถ้าดูตามนี้นะคิดว่ามีคิดว่ามีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าดูแบบเวลามีหลักหกเก้านะพี่ชนแต่ว่ามันมีไหมว่าเสาร์อาทิตย์ที่วันที่สิบแปด แป๊บหนึ่งนะพี่ชนนะ วันที่สิบแปดที่แล้วไม่มีมันมีเบิ้ลหน้าทุกคนวันเสาร์ที่แล้วนะ อืม พี่ชนห้าสิบห้าสิบอะแต่หนูคิดว่าไม่ไม่น่ามาอย่างอย่างวันนี้คิดไม่น่ามามาเฉย <laughs> อ่ะพี่ชนเชื่ออะไรหนูไม่ค่อยได้เลยนะ ร้อยแปดสิบคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแต่ว่าคิดว่านะพี่พี่ชนนะห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะพรุ่งนี้นะคะเบิ้ลอะ จริงๆจะกันเบิ้ลให้ด้วยแต่ว่าเอ้ยตัดใจทุกคนตัดใจนะคะ เด่นวันพรุ่งนี้นะคะหลักเจ็ดก็คือเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดห้านะคะ บ้านเลขที่หนูมาบ่อยมากทุกคนเมื่อวานนี้ก็มาหวยลาวหนึ่งห้าวันนี้มาอีกเจ็ดห้า นะทุกคนมันเป็นอะไรมากไหมกับเลขที่บ้านอะผึ้งมันไม่มาแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังให้โชคอยู่นะเมื่อวานนี้โอ้โห หวยลาวของเราเข้าเด่นอีกแล้วทุกคนตัวเจาะไม่มาเลย เอาอย่างนี้แล้วกันทุกคนหวยลาวนะหนูจะปรับปรุงสถิติใหม่นะคะหนูจะจับตัวจับใหม่นะตอนนี้เริ่มจับทางมันได้ละเริ่มมาสองสองเดือนมานี้ หวยลาวเข้าเด่นดีมากแต่เจาะไม่ค่อยมาเลยแต่ เดือนเดือนตุลาคมนี้หนูจะเอาให้ปังกว่าเดิมแน่นอนสัญญาสัญญาสัญญานะเมื่อคืนนั่งเทียบเลขจนหัวหมุนเลยนะคะเพราะว่าจะลองเปลี่ยนสถิติตัวใหม่ให้นะทุกคนสำหรับหวยลาวนะคะ พี่ตุ้มสปปลาวนะคะเชื่อได้สิคะแอดเก่งอยู่แล้วโอ้พี่ชนขอบพระคุณมากค่ะพี่บังอ้อนสวัสดีนะพี่ชวนพิษสวัสดีจ้านะคะ นะทุกคนรับทราบตามกันนะหนึ่งร้อยเก้าสิบคนนะหวยลาวของหนูนี่จะปรับปรุงสถิติให้ดีขึ้นนะ น่าจะแม่นยำกว่าเดิมขอให้แม่นยำกว่าเดิมในเดือนตุลาคมนะคะ กดให้แล้วค่ะพี่ตุ้มขอบพระคุณมากเลยค่ะนะคะหลักเก้าก็จะมีหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าแล้วก็หกเก้านะจ๊ะทุกคนวันพรุ่งนี้โอเคก่อนที่เราจะไปสามตัวหนูขอสักครึ่งหนึ่งของคนดูได้ไหมไม่น่าจะมากเกินไปนะหนูขอสัก ร้อยไลค์แล้วกันทุกคนต้องถึงเนี่ยทุกคน นะขอสักร้อยไลค์ได้ไหมอีกอีกยี่สิบสามสิบกว่าไลค์เอง <laughs> ขอเยอะจากว่าพี่บอกไม่เยอะหรอกทุกคนมาขอสักร้อยไลค์เดี๋ยวไปต่อที่สามตัวนะคะเดี๋ยวหนูจะเจาะ สามตัวให้แล้วเสาร์อาทิตย์มันเคยเข้าดีตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าจะเจาะแนวไหนให้ดีนะคะ เพราะมันเคยเข้าแนวล่างนะทุกคนมันเคยเข้าแนวล่างแล้ว อืม เราจะเอายังไงกันดีวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่เลขพวกนี้ทุกคนเวลาคิดมากไม่มาเราต้องปล่อยไปตามธรรมชาติทุกคนให้แบบให้ ให้บุญมันจัดสรรเราเอง <laughs> กดแล้วค่ะกดแล้วขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่อูนะคะพี่วงเดือนสวัสดีค่ะพี่ชัยสวัสดีนะคะพี่อูบอกว่าจองไปทีนะจ๊ะได้เลยค่ะทุกคนจ๋า มีพี่ประมาณ สี่ห้า คนที่ทักมาแล้วหนูยังไม่ได้ตอบนะคะเดี๋ยวหนูจะไปตอบให้หลังบ้านหรืออาจจะมีทักมาเพิ่มกว่าเดิมก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูไลฟ์สดแป๊บนึงเดี๋ยวหนูก็จะไปตอบเลยค่ะหลังไลฟ์สดเนาะ อีกเก้าไลค์ทุกคนจ๋าอีกเก้าไลค์ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ปังๆนะอย่าลืมไปกดไลค์หวยไทยด้วยนะ หวยไทยลงไปแล้วเด้อช่อง Lottobanban สาขาสอง เราจะฉีกดีไหมทุกคนจะฉีกมาเลยดีไหมวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ เดี๋ยวดูขอดูวันอาทิตย์สิ ว้า วันอาทิตย์ โอ้โหวันอาทิตย์ของเรา วันอาทิตย์จับบนเว้ย อันนี้จับล่าง หรือว่าเราจะเอาวันนี้จับบนแล้ววันอาทิตย์ค่อยจับล่าง มันต้องสลับกันหรือเปล่าวะพี่ๆนะคุยคนเดียวแล้วตอนเนี้ยแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้สมาธิแป๊บหนึ่งพี่ๆนะคะ คืออยากจับให้มันได้ไงทุกคนโอ้เสาร์อาทิตย์แตกจริงอะเสาร์อาทิตย์ที่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราจะจับ ลายไหนกันดีวะพี่พี่เดี๋ยวหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ติดตามอยู่ครับขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่ชน ออกปกติมาแล้วค่ะอะไรนะ ออกไปออกไปตามกฎมาแล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ชนนะคะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะพี่ๆร้อยสองร้อยคนสวัสดีนะคะใครสนใจไปทินทักไลน์มาได้เลยนะลอตโต้ จี เอ็ม เอส สองพันสิบแปดแล้วสำหรับสมาชิกเก่าไม่มีโปรแต่ราคาเดิมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ บางคนถามว่าพี่ๆพี่ๆบางคนถามว่าจะให้จะส่งปฏิทินให้วันที่หนึ่งอ่ะทันไหมเพราะว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่ ตามหนูก็เลยว่าทันนะ ถ้าถ้าเคยส่งกันมาสมาชิกเก่าก็รู้อยู่ว่าหนูส่งให้ประมาณเจ็ดโมงนี่หนูหนูเริ่มส่งแล้วเนาะพี่ๆเนาะเจ็ดโมงหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้านี้หนูเริ่มส่งแล้วประมาณ ประมาณเก้าโมงหนูเริ่มส่งแล้วแต่ว่าหนูจะส่งประมาณวันที่หนึ่งถึงสามถึงสี่ตุลาเนี่ยให้ก่อนเพื่อที่พี่ๆจะไปเทียบเลขได้ทันเวลานะเต็มเดือนจะส่งอีกครั้งในวันที่หนึ่งคืนวันที่หนึ่งจะส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเทียบเลขใช้เวลานานมากทุกคนเทียบเลขทั้งเดือนแล้วถ้าหนูทำคนเดียวด้วยไงก็ต้องใช้สมาธินิดนึงเดี๋ยวมันจะผิดพลาดอะไรอย่างนี้นะคะวันที่หนึ่งได้เต็มเดือนแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนเป็นตอนกลางคืนหรือตอนค่ำๆนะคะ เฮ้ยตัดสินใจแล้วทุกคนมาสามตัว ไม่คิดเยอะ เขาบอกว่าคิดเยอะคิดเยอะไปก็ไม่ดีป่ะวะ มาทุกคน อืมเอา อืม ตัวเดิมนี่แหละทุกคนหรือเปล่าวะ พี่พี่ แต่ใจมันอยากเขียนบนมากเลยอะ <laughs> มาเอาบนดีกว่าทุกคนตัดสินใจละพี่ถูกขออภัยนะหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้านะแล้วก็หนึ่งเจ็ดห้านะคะในวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็ เจ็ด หกศูนย์ เจ็ดหกเก้านะคะแล้วก็เจ็ด หกห้าในวันพรุ่งนี้สามตัวหนูให้ประมาณนี้ติดไว้บาทสองบาทพอนะติดไว้บาทสองบาทพอนะคะ ติดไว้บาทสองบาทพอนะจ๊ะ นะทุกคนจ๋าวันนี้หนูจับลายบนให้เสาร์ที่แล้วหนูจับลายล่างให้นะเสาร์ที่แล้วหนูจับลายนี้ทุกคน ก็ขอให้มันมาแล้วกันถ้ามันมาครบหกตัวนี้ยังไงพี่ก็ตามได้นะคะนะเสาร์ที่แล้วหนูจับลายนี้แล้วมันออกเก้าศูนย์หนึ่งนะทุกคนมันออกตำแหน่งนี้นะ ยังไงก็ ยังไงก็ลองดูลองดูนะคะ ถ้าให้หกไม่ค่อยมานะต้นบ้านมันเป็นอะไรกับเลขหกหายไปหลายวันนะพี่บางอ่อนใช่ไหม <laughs> เนาะพี่ปุ๊บปิ๊บสวัสดีนะพี่สำราญสวัสดีค่ะมาทันสามวันแล้วดีใจจังนะดีใจเหมือนกันนะพี่สำราญนะคะพี่ปีชานะตามตามอยู่ขอบพระคุณมากนะคะ สามตัวอืม มันอยู่ในตำแหน่ง เดี๋ยวหนูจะเก็งตำแหน่งนี้ให้ละกันนะคะ หนึ่งเจ็ดเก้า กับ เจ็ดหกเก้า ในวันพรุ่งนี้นะ ติดไว้บาทสองบาทพอทุกคน ลิ้นพันกันแล้วเนี่ยนะ ก็ภาวนาองค์พ่อให้พี่ๆสามตัวกันสักหน่อยเถอะองค์พ่อเนาะ พี่ๆเขาลำบากกันเหลือเกินนะ ให้ได้สามตัวคนละนิดคนละหน่อยกันก็ยังดีนะ พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะทุกคนจ๋า พรุ่งนี้นะคะ อื้อหือ พรุ่งนี้นะคะ หนูจะฟันเจ็ด ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะคะ แล้วก็ฟันเก้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พี่พี่จ๋า ใช้สติในการรับชมนิดนึงนะคะ เลขมีเข้าไม่หลุดได้ตลอดเวลานะทุกคน เสาร์อาทิตย์เราเคยสามตัวแตก อันนี้เรื่องจริง เราก็ภาวนาให้มันเป็นวันของเราเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ของเรานี้นะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ไม่มากไม่มาย เดินทางมา ยี่สิบสอง นาทีกันแล้วนะคะ พี่ๆทุกคนก็ดูแลตัวเองนะ ไปไหนออกมาออกข้างนอกเข้าบ้านต้องล้างมือให้เป็นประจำนะทุกคนนะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ โอเค ทุกคนวันนี้หนูก็จะลาไปแล้ว ขอบคุณพี่ทุกคนมากๆ ใครยังไม่มีปฏิทินทักไลน์มานะคะ ลอตโต้จีเอ็ม สองพันสิบแปด หรือว่าใต้คลิปนี้นะคะ จะมีคำว่าสั่งซื้อปฏิทินนะคะ แล้วก็ทักมาได้เลยตรงนั้นนะ แล้วก็สามรัฐนะ ย้ำอีกทีนึงลองตามดูเนาะ ไม่น่าจะเจ็บมากมายนะคะ หกห้าเก้าห้า นะ ตำแหน่งนี้ค่อนข้างจะสวยนะคะ ตำแหน่งนี้นะ โอเค เจอกันใหม่พรุ่งนี้ทุกคนที่เก่าเวลาเดิม ถ้าพรุ่งนี้หนูไม่ไปเที่ยวนะคะ ไม่น่าจะได้ไป สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย